The last straw สำนวนนี้น่าสนใจมาก ๆ แปลว่าอะไรดี สวัสดีครับ คุณพิธานะฮะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง the last straw ซึ่งเป็น idiom ที่เอ่อน่าจะเจอได้บ่อยๆ แล้วก็เข้ากับสำนวนของคนไทยได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือแปลว่าฟางเส้นสุดท้ายนั่นเอง ก็คือเหมือนแบบถึงจุดแตกหักละนะ ที่เราบอกเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือเหมือนแบบเอ่อเหมือนฟางเหมือนเส้นเล็กนิดเดียวตรงนี้เนี่ยเราก็ทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งในสำนวนภาษาอังกฤษก็จะใช้เป็น the last straw หรือ the final straw ก็ได้ straw เนี่ยเรารู้จักกันดีใช่ไหมครับ มันจะแปลว่าหลอดดูดเนาะเอ่อมันมาจากสำนวนนี้จริง ๆ มันมาจากตั้งแต่ในอังกฤษจริง ๆ ไม่มีใครรู้นะครับว่าเอ่อที่มาแท้ที่แท้จริงอ่ะมันมาจากไหน แต่ว่าที่น่าจะปรากฏกันแรกๆ ในช่วงประมาณปี สิบแปด กว่าๆในอังกฤษนะครับเอ่อเขาบอกว่าเอ่อ it is the it is the last straw that breaks uh, the camel's back ก็คือเหมือนแบบอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่หลอดอันเดียวเนี่ยก็ทำให้อูฐเนี่ยมันเอ่อเขาเรียกหลังอูฐเนี่ยมันหักได้แล้ว หมายความว่าบางทีเนี่ยปัญหาบางอย่างหรือว่าสิ่งต่างๆ มันสะสมมานานแล้วนะฮะเหมือนอูฐเนี่ยนะฮะอาจจะแบกของมาเยอะแยะหนักหนาสาหัสมานานแล้ว เพียงแค่อีกหลอดอันเดียวเนี่ยซึ่งเบามากๆเนี่ยวางลงไปเนี่ยหลังอูฐก็หักละอะไรแบบนี้นะเป็นต้นนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างประโยคให้เห็นภาพชัดนะครับก็คือเช่น uh, she's always been rude to me, but it was the last straw when she started insulting my mother นะก็คือเหมือนแบบประมาณว่าเเธอเนี่ยปกติก็เป็นคนหยาบคายใส่ฉันอยู่ละอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าฟางเส้นสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือเมื่อเธอเนี่ยเริ่มที่จะเหมือนแบบหยาบคาย หรือว่าเริ่มที่จะลามไปถึงแม่ของฉันละอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างในการใช้เพราะฉะนั้นถ้าเจอในบทความในข้อสอบหรือในก็แล้วแต่ หรือจะหยิบเอาไปใช้เองก็ได้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ the last straw ฟางเส้นสุดท้ายครับ